จ้าวแห่งยุทธภัณฑ์ ตอนที่ 1813 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ เหตุใดเหนือมนุษย์จำนวนมากถึงล่ามังกรไม่ได้ เพราะไม่อาจทะลวงผ่านการป้องกันสมบูรณ์และเกล็ดมังกร เรียกว่าการต่อสู้ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับความเสียหายอะไร เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆในแง่การเผชิญหน้ากับมังกรฮายาเตะอยู่เหนือคนอื่นๆไปอีกขั้นหนึ่ง นักล่ามังกร ดาบพิฆาตมังกรของฮายาเตะทำลายการป้องกันสมบูรณ์ได้อย่างง่ายดายแถมยังป่นได้แม้กระทั่งเกล็ด ไม่เว้นแม้แต่เกล็ดของมังกรโบราณ โดยที่ไม่ต้องเสกดาบพิฆาตมังกร ลำพังปราณพิฆาตมังกรในรูปร่างของสายฟ้ามันก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายเกล็ดเท้าก้าจนแทบไม่เหลือชิ้นดี แต่ถ้าหากว่ากันตามตรง มันคือเกล็ดที่ไม่ได้อยู่บนตัวของชาวก้าอีกทั้งในนี้ยังเป็นโลกจินตภาพของฮายาเตะ อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าจะนับรวมปัจจัยข้างต้นเข้าไปด้วยแต่ว่าความน่าทึ่งมันก็ยังไม่เปลี่ยนไปไหน ต้องไม่ลืมว่าในการหลอมเกล็ดเท้า ก้าครั้งแรกเกล็ดต้องพึ่งพาไฟของเฮกเซเทียกับฟินิกซ์แดง หมึกกล้วยบ้างเหรอ บ้าจริง ย้อนกลับไปในตอนที่พีคซอสเรียกอินโนเซนต์ของเมอร์เซเดสว่าลูกอมดาวตกกริดเองก็แอบขำเขายังจิกกัดในใจอยู่ว่าสมองคิดได้แค่นั้นเองหรือไง นั่นคือเหตุผลที่เขากำลังรู้สึกเสียศักดิ์ศรี เป็นเพราะว่าเศษเกล็ดแต่ละชิ้นของชาวก้าที่ถูกปราณพิฆาตมังกรฉีกทิ้งทำลายดูยังไงมันก็เหมือนกับหมึกกล้วยบ้างที่วางอยู่ในชามจำปง รุนแรงเกินกว่าที่เราต้องการ แต่ก็ยังดีที่ได้เห็นว่าเกล็ดยังไม่สูญเสียแก่นแท้ของมัน พอได้ไหม ไม่ สภาพนี้เอามาทำชุดเกราะไม่ได้ แน่นอนว่านำมาสร้างได้แต่ว่าประสิทธิภาพของมันจะห่วยและเหนือสิ่งอื่นใดรูปโฉมมันอาจไม่งดงามตามที่ต้องการ เปลี่ยนความรุนแรงได้ไหมเอาเป็น อยากได้แรงกว่านี้งั้นเหรอ ไม่สิ ลดลงเหลือสัก 20% เมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้ความรุนแรงสูงสุดงั้นเหรอกฤษผู้วางเกล็ดเท้าก้าแผ่นใหม่ลงไปบนทั่งเสนอแนะออกมาด้วยสีหน้าเจือความตกตะลึง เฮ้ยนี่มันปล่อยไปนิดเดียวเองเหรอเนี่ยอะไรประมาณนั้นทุกคน เข้าใจแล้ว ฮายาเตะที่พยักหน้ารับหลับตาลงราวกับว่ากำลังเข้าฌาน ลมหายใจเริ่มเปลี่ยนไป ปานพิฆาตมังกรที่ตอบสนองด้วยความคิดเขาดูเชื่องช้าและบางลง เกล็ดบนทั่งสั่นสะท้านทันที เกิดจากฝีมือของปานพิฆาตมังกรที่จู่โจมขณะฮายาเตะกำลังหลับตาอยู่ คราวนี้ก็ฉีกออกเป็นหลายชิ้นเหมือนเดิม เบาลงอีกนิด เบาลงอีก เบาลงอีก คราวนี้อย่าเล็งตรงกลางเกล็ดแต่สูงขึ้นไปเหนืออีก5 เซนติเมตรในแถวแนวเฉียง ตรงนั้นเป็นศูนย์กลางของลาย เอาความแรงเท่ากับคราวที่แล้ว ดีขึ้นนะ แต่ว่ายังไม่ชัดเจน ข้าใช้รูปแบบอัศนีบาทเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทำลาย ควรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหม ไม่ต้อง เรามาถูกทางแล้ว ยิงหลายจุดพร้อมกันได้ไหม อ่ะ นั่นแหละ อย่างนั้น ขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะ เจ๋ง ได้แล้ว เรามาถูกทางแล้ว เวลาผ่านไปนานโดยไม่รู้ตัว แต่มันก็ช่วยทำให้กริดค้นพบว่าลำพังการยิงเพียงแค่อย่างเดียวก็พอแล้วที่จะสร้างผลลัพธ์เช่นการหลอมและขึ้นรูปโลหะ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเหมือนกับที่ตาเห็น ต้องใช้ความแม่นยำค่อนข้างมาก ผ่านการลองผิดลองถูกอยู่นับ10 ครั้ง สำเร็จ สำเร็จแล้ว <laughs> ไม่มีสิ่งไหนหอมหวานไปกว่ารางวัลการทำงานหนัก ยิ่งไปกว่านั้น การสร้างไอเทมยังถือเป็นโลกใบใหม่สำหรับฮายาเตะ เขาประทับใจมากที่ตนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ เกล็ดมังกรโบราณถูกฉีกตามลายและนำมาถักเข้าด้วยกันเหมือนกับด้าย ด้วยสองมือของฮายาเตะ เขาได้ร่วมรังสรรค์ผลงานตามความต้องการของเอกเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เป็นประสบการณ์แปลกใหม่และน่าประทับใจมาก แต่ตอนนี้ยังขาดมาตรฐาน เราควรลองทำดูใหม่ ฮายาเตะเผยนิสัยส่วนตัวออกมา ไม่มัวลุ่มหลงอยู่กับความสำเร็จที่เพิ่งเคยลิ้มรส เขาพยายามค้นหาและพัฒนาข้อบกพร่อง กรีดส่ายหน้า ไม่จำเป็น มันออกมาดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มากเลย สิ่งที่เรียกว่าชุดเกราะไม่ใช่วัตถุทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ต้องสร้างตามสรีระของผู้สวม และแน่นอน ความยาวกับความหนาของแต่ละส่วนย่อมไม่เท่ากัน สรุปก็คือ ไม่ว่าจะบางหรือว่าหนา มันมีที่ให้ใช้ประโยชน์เสมอ ทั้งหมดคือวัตถุดิบล้ำค่า ไม่ต้องกังวลไป กฤษเริ่มก้มหน้าทำงานหลังจากเปิดเขตแดนทองคำศักดิ์สิทธิ์เพื่อประสานจินตภาพเข้าด้วยกัน ในตาสีฟ้าของฮายาเตะที่กระจ่างใสเหมือนกับลูกปัด ค่อยๆเคลือบไปด้วยความสนอกสนใจ ดูเหมือนเขาจะไม่คุ้นเคยกับภาพที่เกล็ดมังกรถูกปลายนิ้วกริดถักเข้าด้วยกันเหมือนกับด้ายสักเท่าไหร่ เมื่อรู้ตัวอีกที ด้ายเกล็ดมังกรก็ถูกทอเข้าไปกับส่วนโครงของชุดเกราะโดยที่ด้านในบุด้วยหนังของชาวกา พลังเทพของกริดไม่ได้เคลื่อนไหว มันแน่นิ่งราวกับรูปปั้นเหมือนกับเป็นตัวแทนของจิตอันสุขุมของเจ้าของ อย่างไรก็ดีดวงตาของมังกรทองยังคงกลอกซ้ายขวาราวกับกำลังเฝ้าระวังรอบตัว ยังกับมันมีชีวิตจริงๆแปลกจนหน้าขนตุดลุก ไม่ได้เป็นแค่ กลุ่มก้อนพลังเทพหรอกหรือ เช่นฮายาเตะผู้เปลี่ยนปานพิฆาตมังกรเป็นรูปลักษณ์ต่างๆการที่กริดจะสร้างมังกรจากพลังเทพก็ย่อมไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็น แต่ว่าการสร้างมังกรให้ดูเหมือนมีชีวิตและมีลมหายใจถือเป็นคนละขอบเขตโดยสิ้นเชิง ไม่จำเป็นต้องไปคิดมาก อย่างไงก็ตามแต่พลังเทพรูปลักษณ์มังกรทองของกริดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแน่นอน เป็นเพราะว่าถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าใกล้เคียงมันต้องถูกเพ่งเล็งโดยสุสานมังกร สามารถตีความได้ว่าสิ่งนี้คือพลังเทพที่กริดบรรจงแกะสลักเพื่อความน่าเกรงขามให้กับตัวเอง ด้วยความชำนาญมืออันประณีตบรรจงระดับกริดการสร้างของแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยาก เคล้ง เคล้งเคล้ง เสียงใสกังวานของค้อนดังขึ้นเป็นระยะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการนำเกล็ดมาสานเข้ากับกระดูกที่ขึ้นโครงเอาไว้ก่อน ชุดเกราะตัวนี้ชวนให้นึกถึงเปลวไฟที่ไหววูบอย่างอ่อนโยนสีแดงหรือว่าส้มขึ้นอยู่กับมุมของแสง ดูคล้ายกับชุดเกราะมังกรเพลิงที่กริดกำลังสวมอยู่ แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวกริดนั้นใส่ใจว่าผู้สวมคือฮายาเตะ สุภาพบุรุษผู้สูงส่งเยี่ยงขุนนางสง่างามยิ่งกว่าใครในโลก คงจะดูไม่ดีนักถ้าหากจะให้ฮายาเตะเจ้าของเรือนผมสีทองเงางามและผิวพรรณขาวผ่องสวมชุดเกราะสีแดงเพลิงที่เด่นสะดุดตา มันฉูดฉาดเกินจนกระทั่งกลัวว่าจะถูกผู้คนมองว่าเฉม ย้อมสีดีกว่า เดิมทีการย้อมสีมักทำได้เฉพาะวัสดุประเภทผ้าหรือว่าหนัง เพราะสีย้อมไม่ค่อยเป็นมิตรกับโลหะ ในหลายครั้ง ในหลายกรณีในหลาย <laughs> ออกเสียงผิดในหลายกรณีจะไม่ได้สีตามที่ต้องการเป็นเพราะว่ามันใกล้เคียงกับการเคลือบมากกว่าการย้อมแต่ว่าแน่นอนนั่นมันเป็นปัญหาของสามัญชนเท่านั้นกฤษสามารถเปลี่ยนให้โลหะเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่ใจอยาก ขณะที่เปิดรายการสีย้อมขึ้นผางครุ่นคิดเกี่ยวกับสัดส่วนการผสม ท่อพวกนี้เอาไว้ทำอะไร ฮายาเตะตั้งคำถาม ท่อบางๆที่กริดสร้างจากศิลาศักดิ์สิทธิ์ถูกโยงจากบริเวณหัวไหล่ของชุดเกราะผ่านหน้าอกลงมาถึงสะโพก ท่อถูกสอดเอาไว้ด้านในของชุดไม่ใช่ด้านนอก ท่อสำหรับลำเลียงปราณพิฆาตมังกรเพื่อสร้างเกราะคุมกายไงล่ะ ปราณพิฆาตมังกรจะปฏิเสธอำนาจของมังกรกริดนั้นกังวลว่าหากฮายาเตะสร้างเกราะคุมกายขณะที่สวมชุดมังกรเพลิงอยู่ คุณสมบัติหลายข้อของชุดเกราะนั้นอาจถูกผนึกไว้ หรือกล่าวได้ว่าแทนที่การสร้างเกราะคุมกายจะช่วยทำให้พลังป้องกันสูงขึ้นมา แต่ว่ามันกลับทำให้ฮายาเตะนั้นอ่อนแอลง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีท่อเพื่อการนั้น ศิลาศักดิ์สิทธิ์ แร่ธาตุหายากที่ได้รับจากเฮกเซเทียถูกนำมาใช้กับชุดเกราะตัวนี้ มันคอยป้องกันไม่ให้ปราณพิฆาตมังกรแทรกซึมเข้าไปในชุดเกราะได้ จะได้ผลแน่หรือ ขอข้าทดสอบได้ไหม ด้วยความยินดี หลังจากกริดอนุญาต ฮายาเตะก็ปล่อยปราณพิฆาตมังกรไหลไปตามท่อ ดวงตากริดนั้นพลันเบิกออกกว้าง เขารู้สึกทึ่งเมื่อได้เห็นด้านในชุดเกราะค่อยๆกลายเป็นสีขาว มันงดงามเหลือเกิน เป็นสีที่เข้ากับฮายาเตะได้อย่างสมบูรณ์ ราวกับเกิดมาเพื่อเขา เมื่อกริดเปิดช่องสัมภาระ ติ้ง ชุดเกราะมังกรของนักล่ามังกรเสร็จสมบูรณ์ ข้อความระบบก็เด้งแจ้งเตือนออกมา ปราณพิฆาตมังกรคือส่วนสุดท้ายที่ช่วยทำให้ชุดเกราะนั้นเสร็จสมบูรณ์ แน่นอนเกรดของมันคือหนึ่งเดียว เป็นอื่นไปไม่ได้เลย ชุดเกราะมังกรของนักล่ามังกร มันไม่ควรจะมีที่ไหนอีกแล้ว อ่ะ ลองสวมดู ท่าทีราวกับกำลังถือสมบัติที่ทรงคุณค่าที่สุดในโลก กริดผู้บรรจงยกชุดเกราะมังกรขึ้น ยื่นให้ฮายาเตะอย่างระมัดระวัง ฮายาเตะพยักหน้า แค่นั้นก็เพียงพอ ปราณพิฆาตมังกรที่ไหลเวียนในชุดเกราะมังกรตอบสนองต่อความคิดของเจ้าของ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาสวมใส่ ชุดเกราะห่อหุ้มร่างกายฮายาเตะให้จนเสร็จสรรพ <laughs> หลังจากลองขยับร่างดูเล็กน้อยฮายาเตะก็ระเบิดเสียงหัวเราะ นับตั้งแต่กลายเป็นนักล่ามังกรจวบจนปัจจุบัน ช่วงชีวิตอันยาวนานที่ผ่านมานั้น รู้สึกเหมือนกับเพียงแค่ครู่เดียว ไม่มีวันไหนเลยที่สบายใจเท่ากับวินาทีนี้แล้ว ราวกับเด็กได้นอนในเปล สะดวกสบายจนไม่คิดว่าจะมีสิ่งใดสู้ได้อีก ในที่สุดก็ได้รู้สึกเหมือนมีชีวิตสักที คำพูดแฝงเอาไว้ด้วยหลากหลายความหมาย ดวงตากริดเริ่มแดงละเลื่อ หัวใจเอ่อล้นด้วยอารมณ์ นับแต่นี้ไปจงใช้ชีวิตเหมือนกับแมลงสาบ เขาอยากจะพูดคำเท่ๆอยู่หรอก แต่มันก็ไม่ง่ายเลย ถ้าไม่มีลอเอลกับฮิรอยคอยช่วยคิดบทให้ ถึงแม้ว่าจะพูดจาเพี้ยนๆออกมา ซึ่งเกิดจากความปรารถนาที่อยากจะให้ฮายาเตะตายยากเหมือนแมลงสาบ ความปรารถนาดีของท่าน ข้าจะรักษาไว้จนวันตาย ถึงจะพูดไม่เก่ง แต่ความรู้สึกก็ส่งไปถึงอีกฝ่ายได้ ได้เห็นฮายาเตะยิ้มออกมาให้ กริดก็ถอนหายใจโล่งอก ฉันเองก็นับถือนายนะ ในที่สุดก็สามารถพูดชื่นชมได้เหมือนกับผู้คนสักที รอยยิ้มของฮายาเตะคือสิ่งสุดท้ายที่กริดเห็นก่อนที่ภาพจะตัด สติกริดถูกส่งกลับมายังโลกความจริง ยินดีต้อนรับกลับ บีบันกล่าวทักทายคนทั้งสอง เขายังยืนอยู่ในจุดเดิมโดยไม่ขยับเลยแม้แต่ก้าวเดียว ระหว่างที่กริดและฮายาเตะเข้าสู่โลกจินตภาพ บีบันคอยดูแลความปลอดภัยอย่างเงียบงัน ให้ทั้งสองตัวตนสมบูรณ์ผู้ประสานจินตภาพเข้าด้วยกัน เป็นคนคุ้มกันที่ชวนให้อุ่นใจที่สุดในโลก กลับมาแล้วกริดขานรับด้วยอารมณ์ท่วมท้น ในใจทั้งมีความสุขและตื่นเต้น เป็นเรื่องน่ายินดีเสมอที่ได้ช่วยเหลือคนที่สำคัญ ขณะกริดกำลังอิ่มเอมใจ บีบันมองสำรวจชุดเกราะฮายาเตะ เปิดปากถามออกมา ขอลองฟันสักทีได้ไหมขอรับ ให้ตายสิ บีบันก็ยังคงเป็นบีบัน กริดหัวเราะให้กับพฤติกรรมสุดเพี้ยน พลางสลัดความคิดที่ยังตกค้างอยู่ในใจ ตอนนี้เขาดึงความสนใจของบีบันออกจากฮายาเตะที่กำลังทำตัวไม่ถูก เอาล่ะ บีบัน ตาตายแล้ว ดาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก บีบันมีไอเดียในใจ เมื่อผู้ผลิตถามด้วยสีหน้ามั่นใจ ลูกค้าอย่างเขาจึงลองบอกความต้องการออกมาอย่างเปิดเผย ข้าอยากได้ดาบที่ใหญ่และหนักชนิดที่ฟันคอมังกรขาดในครั้งเดียว บีบันคือเทพดาบ สามารถใช้ดาบได้ทุกรูปแบบ รูปทรง และขนาดโดยที่ไม่เกี่ยงน้ำหนัก ไม่มีข้อจำกัด ต่อให้เป็นภูเขาไทยก็เหรอ <laughs> ภูเขาใหญ่ๆของจีนนะฮะ น่าจะเป็นอะไรไทซานใช่ไหม ถ้าหากว่ามันถูกจำแนกเอาไว้ว่าเป็นดาบแล้วเหรอก็ บีบันก็จะกวัดแกว่งและใช้วิชาดาบได้อย่างอิสระ กฤษเองก็เข้าใจหัวอก อ่ะ ตกลง ถ้าอย่างนั้นมาลองกันเถอะ ทันใดนั้น ดาบยักษ์ก็ผุดขึ้นในจินตภาพของบีบัน ดาบที่บีบันปรารถนามาโดยตลอด ในแง่ของผู้ผลิตเป็นเรื่องน่ายินดีที่ลูกค้าเตรียมแบบอ้างอิงมาให้ ไม่สิ อาจยังเร็วเกินไปที่จะดีใจ การจะสร้างดาบยักษ์ที่อยู่ในจินตภาพของบีบัน ถึงจะใช้เกล็ดและกระดูกเทาก้าที่เหลือทั้งหมด มันดูยังไงก็คงจะไม่พอ บีบันไม่พลาดสีหน้าของกฤษผู้กำลังกังวลกับปัญหาด้านวัสดุ ติดปัญหาตรงไหนกันหรือ วัสดุที่มีคงไม่พอที่จะสร้างดาบยักษ์ ฮะอ๋อเรื่องแค่นี้เอง มีวัสดุไม่พอสินะ มีบันผู้ไม่เก็บซ่อนสีหน้าผิดหวังเลื่อนมือขึ้นมาลูบคาง ท่าทีราวกับกำลังใช้ความคิดอยู่ ในตาสีเทาของเขาซึ่ง แหงนมองเพดานค่อยๆเลื่อนไปยังทิศทางหนึ่ง ทิวทัศน์ของฝั่งตรงข้าม ห้องทำงานของฮายาเตะอย่าบอกนะว่าไอ้มังกรมารบันเฮเลียนะ <laughs> ห้องของมังกรบันเฮเลียเดี๋ยวห้องที่มังกรมารบันเฮเลียขออยู่ตามลำพังเพื่อเรียบเรียงความคิด วัตถุดิบคือกระดูกและเกล็ดของมังกรโบราณ ใบหน้าของกริดและฮายาเตะนั้นพันแข็งกระด้าง ผมว่า มันต้องไปขอไอ้บันเฮเลียแน่เลยทุกคนเดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะฮะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดี